เอาสวัสดีครับผม สวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะอ๊อดดั้มซิ่งครับ
โอ้เลี้ยวง่ายแล้วทีนี้
วันหนึ่ง อ่ะ
เลี้ยวง่ายแล้ว
อ่า
มือเดียวเอง
<laughs> เออต้องใช้ไปซ่อมมาแล้วไอ้พวงมาลัย power นะ ติดติดขัดขัดครับ เอ้ ฟุตเลยฟอด เป็นไงพวงมาลัยรั่ววะ พวงมาลัย power รั่ว
ไม่ มัน ไอ้ผ้ากรองที่ฝุ่นน่ะ
อ่าตัน เออ
หาทำจนได้
อ่าล้างเลยล้างระบบเลย พวกลุงกี้ไปไหนอ่ะ พวกจันทิศพงไปไหน พวกทิศพงพวกนั้นไปไหน พวกลุงกี้พวกนั้นไปไหน
ใช่
อีกชุดหนึ่งอ่ะ ไปวิ่งตะโจ้วะนี่ ช่วยงานโจ้วะ
ใช่มาเอาดินนี่เข้าเมือง
ทำไมยังไม่เห็นมา
เห็นว่าพวกเขาอีกชุดหนึ่งเข้าไป แถว ไอ้ไอ้นั่น
เออ
พัทระ
เออ
แถว
เอาดูน้องฟอร์ดจะยี่ให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมกล้องดีๆ นี่ ว้าว โอ้ น่วมนะ นี่ เทปากบอหรือไปนี่ สองเที่ยวแค่นี้วะไอ้น้องฟอร์ด หน้าดินตรงนี้นะ ไปแล้วครับ เข้าไปเทในหมู่บ้านนะ คุณปูลุยมาเลยครับ อย่างก้าวนะค่อนข้างมั่นใจครับ นี่ลบลบ ลบเหลี่ยม มีลบเหลี่ยมนะ เอา อย่างก้าวไม่มีวันตายครับ นี่ สับเกียร์เร็วเลยนะ โอ้ร้อน เออผมอ๊อดดั้มซิ่งอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ มีเสียงแปลกๆ บรรยากาศในการทำงานนะ จะมาที่ อายุอานามนี่ไม่ใช่นอนปีครับ แต่ป๋าเด่นนี่ซ่อมถึงนะ อะไรนี่ของศูนย์อริยะเท่านั้นนะ ใช้งานได้คุ้มค่าครับ ถือว่าเป็นตัวจี๊ดของป๋าเด่นเลยนะที่เด็ดของแกเลยนะ เสียงโหลดแทบไม่มีครับ งานหนักงานเบา ลุยมาหมดแล้วครับเจ้ามาร์คทรีคันนี้นะ ป้าเดี๋ยวไปนั่งเล่นกับคุณปู่ครับ ป๋ามาแล้วหนุ่ม นั่งเล่นสักเที่ยวเย็นช่ำครับ นี่ ออกทางนี้เลยครับ <laughs>
โอ้ที่นี่เนาะ
เอา เอาเลยเอามีดลำไปเลย เต็มแล้ว โอ้ยัง อ่า นวบน้ำ ยางก้าวไม่มีวันตาย
ยับ
<laughs> โอ้ไปกินข้าวอีกแล้วเนี่ย
ไปกินข้าวแล้ว
ห้าโมงแล้ว
ข้าวหมดเอามายัง
โอ้
อันนี้ที่เคยพอกันนี่ว่าจะห่อใบห้วยดาน
ยัง เออยังไม่ไปไหนเลยหนุ่ม
เติมเติม
โอ
เติ้มพลัง
เออ อ่ะ ไป
ปอดเที่ยวเดียวเนาะ
ครับ อ่าโอเคครับ ปอดเที่ยงธรรมนะ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ปิดคลิปบนคุณครูนายาวสองสองครั้งแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ